สวัสดีตอนเช้าจากชายหาดบางเสร่นะคะ วันนี้คุณรตีพามาดื่มด่ำกับบรรยากาศทะเลนะคะ อากาศดีๆ อากาศที่สดชื่นแจ่มใสที่ทะเลชายหาดบางเสร่ค่ะ ตอนนี้นะคะหลังเจ็ดโมงเช้าพระอาทิตย์ก็ขึ้นสูงพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวพาเดินเลียบชายหาดไปเรื่อยๆค่ะ ด้านโน้นนะคะเป็นบางเสร่ค่ะ และภูเขาที่เห็นนี่ก็เป็นเขตของทหารเรือนะคะที่อยู่ใน เขต บางเสร่นี่แหละค่ะ นะคะดูอากาศยามเช้าค่ะ ยังยังหลัวอยู่นะคะยังไม่สดใสเท่าไหร่ยังไม่แจ่มใสเท่าไหร่เช้านี้ ไปค่ะเดี๋ยวเราเดินชมชายหาดบางเสร่ไปเรื่อยๆนะคะ ทางด้านขวามือก็จะเป็นถนนเลียบชายหาดนะคะ ที่ ถ้าเรามาจาก ถนนสุขุมวิทนะคะ เราก็ขับ ขับมาเรื่อยๆนะคะ แยกจากถนนสุขุมวิทนี่มาไม่ไกลมาก ประมาณหนึ่งกิโลเมตรกว่าๆนะคะก็จะเห็นชายหาดบางเสร่อยู่ทางขวามือนะคะ นี่ค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราพาเดิน ฟังเสียงคลื่นไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะยามเช้าอากาศไม่ร้อนนะคะ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา นะคะ ชายหาดบางเสร่นี่นะคะเป็น ชายหาดที่ ที่ยัง ยังสะอาดอยู่นะคะคือยังสะอาดยังไม่พลุกพล่าน คือผู้คนก็ยังยังไม่เยอะ คือนักท่องเที่ยว หมายความว่าจากต่างชาติต่างประเทศเนี่ยนะคะก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ มีนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะมาเที่ยว ชายหาดบางเสร่กัน นะคะมา จอดรถอยู่ริมชายหาด มาปิกนิกกันมาเล่นน้ำกันนะคะ เป็นชายหาดที่ยังยังสงบอยู่ค่ะไม่วุ่นวายนะคะ คือไม่มี ไม่มีนักท่องเที่ยวมากมากเกินไปนะคะ ที่ริมหาดนี้ก็จะมีร้านขายอาหาร ร้านขายเสื้อผ้าขายของที่ระลึกนะคะ มีร้านขายอาหารขายเครื่องดื่มอยู่ริมชายหาด หรือถ้ายังไงถ้าเรามาเราก็อาจจะ เตรียมของเรามาเองนะคะเตรียมอาหารเครื่องดื่ม มานั่งทานนั่งดื่มกันเอง เช้าๆเราก็เดินเลียบชายหาดได้ นะคะหรือลงเล่นน้ำได้นะคะ ยังเงียบสงบอยู่เลยค่ะเดี๋ยวให้มองดูย้อนหลังนะคะ นะคะถ้าไปด้านโน้น ก็จะมีตึกสูงอยู่ริมชายหาดแค่ตึกเดียวนะคะเป็นคอนโดมิเนียมอยู่ตรงนี้ นอกนั้นก็จะเป็นชายหาดไปทั้งหมดเลยค่ะ แดดกำลังมานะคะ สวยค่ะ ฝั่งโน้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินชมกันต่อค่ะ นี่นะคะถ้าขึ้นไปตรงนี้ก็จะขึ้นไป ถนนสุขุมวิทค่ะ เห็นนะคะถ้าเราลงมาเราก็ลงมาซอยนี้เลยแล้วเราก็จะเจอชายหาดบางเสร่เลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวลุยน้ำกันไปสักหน่อยเดี๋ยวพาไปชม ที่สวยๆค่ะ ตรงนี้ก็จะจะมีที่นั่งนะคะริมทะเลใครอยากมานั่งดื่มนั่งทานอาหารแล้วก็ลงเล่นน้ำตรงนี้นะคะก็ได้ค่ะ นี่หลบมุมอยู่ตรงนี้ค่ะ ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะมา เที่ยวมาเห็นด้วยกันค่ะ ชายหาดบางเสร่ สดชื่นค่ะในยามเช้าสดชื่นมีกลิ่นอายทะเลนะคะ บรรยากาศทะเลเต็มๆค่ะ ตอนนี้นะคะ อย่างตรงเนี้ยเป็นร้านอาหาร ช่วงนี้ยังไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะก็ยังไม่ได้เปิดทำการ ปิดไปนานนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งโน้นค่ะ ที่มองเห็นตึกสูงอยู่ด้านหน้าโน้นนะคะเป็นจอมเทียนค่ะ ที่บางเสร่นี่นะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากนะคะ และอย่างชาวบ้านเนี่ยก็ยังมีประมงแบบพื้นบ้านอยู่ นะคะเช้าเช้าเห็นไหมคะด้านหน้าเรา ก็มีชาวประมงที่เขาลงเรือเล็กนะคะ หาปลา นะคะ ก็มีบางส่วนนะคะมา จ็อกกิ้ง มาออกกำลังกาย
ยาเปียก หยุดแม่งอันแม่งแม่งไม่ไม่ติดต้องการหลวม ได้ยาแม่ง ได้ยา
แถวนี้เป็นบ้านพักต่างอากาศนะคะ มีโรงแรมด้วยนะคะอยู่แถวนี้ บางเสร่นะคะยังเป็น อีกจุดหนึ่งที่น่ามาเที่ยวนะคะ คือถ้าใครไม่ชอบแบบคนที่พลุกพล่าน ไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะนะคะก็ ก็ดีค่ะก็เหมาะ นะคะ เงียบสงบ ต้นมะพร้าว แถวนี้เป็นที่พักนะคะเป็นโรงแรมค่ะ เขาก็จะมีชายหาด ของโรงแรมนะคะ ก็มี นักท่องเที่ยวมาพักมา นั่งชมวิวมาเล่นน้ำแถวนี้ค่ะ ด้านโน้นก็จะเป็นโรงแรมเหมือนกันเนี่ยโรงแรมนี้ปกติเขามีสระว่ายน้ำนะคะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าช่วงนี้สงสัยปิดค่ะ เพราะว่าโควิดนะคะ เช้านี้ที่ชายหาดบางเสร่นะคะ ใครอยากมาเที่ยวพักผ่อนอย่างสงบก็มานะคะชายหาดบางเสร่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ